สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ช่อง Fox Game Channel วันนี้เราจะมาฟูลทีมพรีเมียร์ลีกตามคอนเทกต์ ตามคอมเมนต์นี้นะลิ้นเป็นไร นี่นะฮะโดยสุ่มเอานะฮะมา เราเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูฮะ นี่อันนี้ก็คือทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งหมด 20 ทีมนะฮะ จะได้ทีมอะไร เป็นนิวได้ไหมเป็นนิวคาสเซิลได้ไหม เวสต์แฮมยูไนเต็ดฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าได้ตัวอะไร เราก็จะได้นี่ อันนี้คือค่าพลังเยอะสุดนะฮะ ซื้อเม็ดส้มเลยดีไหมเม็ดม่วงก่อนก็ได้ หรือเม็ดแดงดีช่วยเลือกหน่อยทุกคน เอาเม็ดแดงก็ได้ จัดไป เราจะมาสุ่มอีกรอบนะอันนี้ตำแหน่งกองหลังนะ เอ้ยไม่ใช่แบ็คขวาสิแบ็คขวานะ <gasps> ลิเวอร์พูล แต่คือลิเวอร์พูลมีเทนอยู่แล้ว
เลยไม่ต้องแบบไปซื้อนะฮะ
เอามาตำแหน่งกองหลังบ้าง ตึงตึงทอตแนมบอแมนยูไม่เอานะ ทอตแนมฮะ ต่อไป อีกตำแหน่ง CB อีกคนหนึ่งฮะ จึงแมนซิตี้ รู้ละว่าจะซื้อใครกันดีนะฮะ และนี่ก็คือกองหลังท็อตแนมที่ดีสุดนะฮะ ซื้อเม็ดม่วงก็ได้อ่ะ จะได้ OVR เยอะๆหน่อย18 ล้านมีใครขายไหมครับ18 ล้าน 5ต่อไปถ้ามันไม่แพงเกินก็โรเบนดีอาร์นะ มันมีร่างที่แพงกว่านี้แต่ว่ามันแพงเกินเรารับไม่ไหว ร่างนี้ก็ได้อ่ะ99ฮะต่อไปตำแหน่ง LB นะฮะ ขอเถอะขอเถอะทีมดีๆ อิปสวิตทาวน์ไม่นะ บ้า นั่นนี่คือกองหลังที่นี่คือ LB ที่ดีที่สุดของอิปสวิตทาวน์นะฮะ นี่เราซื้อเม็ดส้มเลยเม็ดม่วงกันก็ได้ สุ่มอีกรอบอ่ะ ต่อไปตำแหน่ง CM แล้วนะฮะ แมนยูก็ได้ หรือว่า ทีมอะไรดีๆหน่อยก็ได้บูฟแทมตันโอ้ my god ไม่นะ ดันเล่นตำแหน่ง 4-3 ธรรมดานะฮะเราต้องสุ่ม3รอบ ขอเถิดขอเถิด บอลมัดเหรอ แล้วเดี๋ยวอ่ะอันนั้นขอทีมดีๆหน่อยแมนยูอย่างน้อยก็ได้อ่ะ เฮ้ย ทุกคน แมนยูได้อ่ะ ต่อไปขอชักเชลซีกับอาร์เซนอลและนี่คือ CM ของผมที่ดีที่สุดนะฮะ อันนี้ก็ CM ของบอลมัดที่ดีที่สุดนะคะ เม็ดส้มไปเลย จัดไป ต่อไปตำแหน่ง LW นะ เมื่อกี้ลืมอัตราที่ซื้อบรูโน่นะคะ แอสตันวิลล่า ปะ เอามาตำแหน่ง LW อย่างแพงอะทุกคนมีตัวเดียวด้วย ซื้อเม็ดม่วงอะ จะได้เก่งๆหน่อยแล้วก็ถูกๆหน่อย อึ๊บ เนี่ย มาต่อไปตำแหน่ง R S T หรือ R W S T รู้แล้วว่าใคร คนนี้แน่นอนตาเป็นร่างดีสุดเราก็อาจจะไม่ไหวนะคะ ลงมาล่างนี่ เราซื้อเม็ดส้ม ไม่เราเงินเหลือเยอะเงินเหลือเยอะ ต่อไปตำแหน่งสุดท้ายฮะ RW ตึงนึง ฟูแลมเหรอ ก็ได้นะครับฟูแลม มาไปดู ถ้าเป็นดีสุดและถูกสุดก็เป็นตัวนี้ฮะเม็ดส้ม จัดไปเลย และนี่นักเตะของเรานะทั้งหมด เด็ก และนี่คือทีมของเราฮะ บางตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งคนเนี่ย บางตัวเนี่ยนะตัวนี้นะตัวนี้ นะตัวเนี้ย ก็คือไอตัวที่เราซื้อไปเนี่ย มันไม่มีคนขายอะเราเลยต้องมาซื้อตัวนี้แทน ทีมของเราก็จะออกมาประมาณนี้ OVR 95 เนาะ เราไม่อย่างน้อยเราก็ประหยัดเงินไปตรงตำแหน่ง RW นะเพราะมีเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอยู่แล้วนะฮะ เอามาทีมคู่แข่งเราฮะ หมูหมู ยังไงก็ชนะอะ กองหน้าอย่างกับรถถังกองหลังอย่างกับ ไม่ <laughs> อยากจะพูด มาฮะ คู่แข่งมาระบบ 5-3-2 ฮะจัดตำแหน่งได้มั่วสุดๆของเรามา 4-3-3 ครับ ตำแหน่งแผนเดิม เอา อ๋อค้าง คู่แข่งได้เริ่มเคลียร์ก่อนฮะฮาแลนด์ โอ้ เริ่มเกมมาก็วาร์ดี้ตัดบอลได้ละ เจ้าคริสเตียนไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมฮะทุกคน เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน อ๋อ อึ๊บไอ้วาดี้ ลูกพ่อวาดี้ ตูม ประตูสิครับ <laughs> เอา บอลทุ่มของเขานะฮะ เนสตาทุ่มมาให้ซอน อึ๊บ วาดี้ เอ้า โอ้โห โดนตัดบอลแล้วล้มขาดนั้น <gasps> บูโน่ฮะ อึ๊บอึ๊บ พยายามหนีหน่อยคริสเตียน วาดี้ วาดี้ อ๋อซอนซอนซอน <laughs> เสียบมาเสียบกลับไม่โกงกริสมันฮะ อึ๊บ ส่งให้ใครอ่ะ เดนิสเนอร์โนอะส่งให้คริสเตียนบูโน่ อึ๊บกระชากกระชาก เทนคริสเตียน อึ๊บโดนตัดบอลเอ็มบัปเป้กริสมันอะ กองหน้าเขาทีมเขาเยอะเกินไปจนเขาจัดมั่ว <laughs> โรนติอาร์นะ อึ๊บเอา นี่แหละเวลา ที่เราคอย ขอลูกสองได้ไหมขอร้องเธอร้องเธอขอร้อง อึ๊บ โอ้ไม่นะไม่น่า power shot เลย เขาได้ตั้งเตะจากประตูฮะ อึ๊บวาดี้กับตัดได้แล้วซอน อึ๊บอึ๊บนี่แหละ เราได้เขาได้ลูกทุ่ม <laughs> เอ็มบัปเป้ฮะจ่ายให้ฮาแลนด์จ่ายให้ซอน อึ๊บอึ๊บ เอ้ยเกือบประตูออกมาก่อนทำไม <laughs> เผลอไปกดให้ประตูออกมาก่อน <laughs> วาดีฮะ จ่ายให้บูโน่ ลูกสองเถอะลูกสองขอลูกสอง อึ๊บ จ่ายมาคริสเตียนฮะ ตูมลูกสองก็มา CM ผมก็ยิงได้ครับ เอาใกล้หมดเวลาแล้วเอ็มบัปเป้จ่ายให้ฮาแลนด์ฮะ อึ๊บ หมดเวลาการแข่งขันนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า รออีกชาติหนึ่ง